ทุกความจริงล้วนมีความเชื่อเป็นปัจจัยทุกปัจจัยของความเชื่อล้วนมีความจริงเป็นเหตุผลพิสูจน์เสมอ ได้เวลาทบทวนอดีตสำรวจปัจจุบันกำหนดอนาคตกับรายการเส้นทางดวงโดยพัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรศาสตร์แห่งความจริงและความเชื่อสู่ความสำเร็จที่มั่นคง
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเส้นทางดวงนะครับกับผมอาจารย์พัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธร ศาสตร์แห่งความจริงศาสตร์แห่งความเชื่อสู่ความสำเร็จที่มั่นคงเกิดเป็นคนเก่งต้องบวกเฮงให้ได้ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ถ้าเราเชื่อว่ามันเป็นไปได้หัวใจต้องแกร่งก่อนนะครับถ้าหัวใจคุณอ่อนแอต่อให้มันมีเงินทองกองเป็นร้อยล้านพันล้านคุณก็ไม่มีปัญญาที่จะหยิบจับมันได้เพราะหัวใจคุณยังไม่พร้อมที่จะทำอะไรนั่นเองนะครับดังนั้นเรื่องราวของงานเงินความรักสุขภาพมันเป็นคือปัจจัยของของมนุษย์ของเราโดยธรรมชาติแต่วันนี้เราจะสร้างสรรค์เรื่องต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับให้มันมีความสุขได้อย่างไรมันก็อยู่ที่หัวใจของเราการตรวจดวงชะตาเป็นแค่แนวทางแต่ไม่ใช่คำตอบนะครับเดินทางมาถึงในการตรวจดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดในราศีกรกฎในเรื่องราวของการเงิน หลังจากที่เราได้รู้ไปแล้วนะครับว่าการงานในช่วงของเดือนกรกฎาคมในช่วงของเดือนกันยายนคนที่เกิดกรกฎาราศีกรกฎากรกฎเนี่ยอืมนะฮะเป็นอย่างไรก็ไปย้อนดูกันได้นะตอนนี้ผมหยิบไพ่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมด หกสำรับมีออราเคิลมียิปซีมีสุภาษิตมีเจ็ดสิบแปดประตูสวรรค์มีโหราแล้วก็มีไพ่พุทธะนะฮะทั้งหมดหกสำรับ ต่างมุมมองนะฮะที่จะมาสะท้อนให้คุณได้เห็นกันว่าในช่วงของเดือนกันยายนเนี่ยแนวทางชีวิตมันมีอะไรบ้างที่ควรดีใจมีอะไรบ้างที่ควรจะระมัดระวังมาดูไพ่ใบที่หนึ่งกันเลยนะครับไพ่ใบนี้ มาพร้อมกับเงิน แต่การเงินเนี่ยมันกำลังมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แอบแฝงอยู่นะเหมือนจะได้หรือเหมือนจะเสียล่ะดังนั้นในช่วงของเดือนกันยายนคนที่เกิดในราศีกรกฎสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องราวการใช้เงิน วันนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะลงทุนอะไรไหมคุณมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าและเงินที่คุณกำลังจ่ายออกไปนั้นเนี่ย มันอยู่ในสถานการณ์ที่ปลอดภัยแล้วหรือยังแต่จากไพ่ที่ผมเห็นอีกใบหนึ่งที่มันขึ้นมา มันกำลังส่งสัญญาณเตือนว่าเงินที่คุณกำลังคิดและตัดสินใจว่าจะลงทุนจงหยุดเสีย อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวตัดสินใจลงทุนครับ มันกำลังมีอะไรที่เรียกได้ว่าลางสังหรณ์ไม่ค่อยดี แวบเข้ามาบอกว่าให้ระมัดระวังเพราะไพ่ใบนี้มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยู่บนหัวของผู้ชายคนนี้อยู่ มันเหมือนกับว่าไม่ค่อยบริสุทธิ์มันเหมือนกับว่ามีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลอยู่ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณลงทุนมีโอกาสโดนโกงสูงมากเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน และแน่นอนนะครับว่าไพ่สุภาษิตก็ตอกย้ำว่าคุณอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่ข่มขู่หรือถูกเอาเปรียบทางด้านของการเงินและแน่นอนนะครับว่าคุณไม่สามารถที่จะต่อต้านหรือไปต่อกรอนอะไรกับสิ่งที่คุณตัดสินใจไปแล้วเมื่อเงินหลุดออกจากมือคุณดังนั้นใครที่มีเกณฑ์ในการที่จะลงทุนนู่นนี่นั่นสารพัดอย่างจงพิจารณาและ คิดให้รอบคอบเสียก่อนมิฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเหมือนกับ เงินที่ติดปีกแล้วก็บินออกไปไกลแสนไกลมันจะไม่ย้อนกลับคืนมาในชีวิตของคุณอีกเลยนะฮะดังนั้นมันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงมากถ้าใครคิดที่จะลงทุนต้องระวังนะครับนี่คือ เรื่องแรกที่มันเด้งขึ้นมานะขึ้นมาเตือนเอ่อขึ้นมาเตือนสำหรับคนที่เกิดในราศีกรกฎว่า ถ้าคิดจะลงทุนหรือทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ต้องระวังให้มากและแน่นอนนะครับว่าช่วงจังหวะเวลานี้การเงินของคนที่เกิดในราศีกรกฎโดยเฉพาะใครที่มีจุดยืนที่ไม่เข้มแข็งหรืออ่อนแออยู่เช่นมีงานประจำแต่ ช่องทางอื่นไม่มีเลยไม่มีงานเสริมนู่นนี่นั่นอะไรเลยตัวนี้มันอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันทางการเงินเพราะไพ่สองอ่าสี่เหรียญ ของยิปซีขึ้นมาเตือนบอกว่าการเงินของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ รอบคอบมาก คุณคิดพิจารณาจะจะใช้จ่ายอะไรดีที่มันได้ประโยชน์สูงสุดนะจะใช้จ่ายอะไรดีที่มันควรจะแก้ปัญหาได้ก่อน มันอยู่ในสถานการณ์ที่คุณต้องคิดแล้วคิดอีกนะเขาเรียกว่ารอบคอบในการใช้เงินมากๆและแน่นอนนะครับว่ารายได้ ถ้าเรามองว่ามันจะเข้ามาเนี่ยมันมีแค่อาชีพเดียวเท่านั้น ที่สามารถที่จะพอเป็นเงินเป็นทองแต่มันก็เหนื่อยมากๆด้วยเช่นเดียวกัน ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการก็เป็นช่างนะช่างฝีมือนะฮะเขาเรียกว่าพวกพวกธุรกิจหรือว่าอาชีพที่มันเฉพาะทางนะหรือว่าช่างไม้พวกช่างแกะสลัก นะฮะหรืออาชีพที่มันต้องใช้ฝีมือคุณเป็นคนทำ นะไม่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เครื่องจักรเป็นตัวปั๊มนู่นนี่นั่นไม่นะ งานที่คุณต้องทำและมันเป็นฝีมือของคุณโดยเฉพาะ งานลักษณะแบบนี้จะเหนื่อยมากขึ้นแต่ได้ตังค์อยู่นะอ่ามันก็ได้ตังค์อ่ะเขาเรียกว่ามันมันไม่ถึงขั้นขัดสนอะไรนะฮะลักษณะแบบนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยเรื่องของการเงินของคนที่เกิดในราศีกรกฎสำหรับใครที่เขาเรียกว่าจุดยืนน้อยไม่ค่อยเข้มแข็งต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินมากๆเพราะว่าการเงินของคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมจะค่อนข้างมีทางออกมากกว่าทางเข้า นะต้องบอกงี้เลยว่าการเงินของคุณมีทางออกมากกว่าทางเข้ามีโอกาสเสียมากกว่าได้ มีโอกาสที่จะมีใครมา หลอกล่อนะฮะ ตัวเจ้าไปลงทุนอ่าหลอกให้ไปลงทุนนู่นนี่นั่นบอกว่ามันจะได้อย่างนั้นความโลภมันจะบังตาบวกกับสถานการณ์ที่คุณกำลังรู้สึกคับขันเอออยากจะหาช่องทางอยากจะหาแนวทางในการสร้างรายได้ของตัวเอง จนมันหลงกลจนทำให้มีการเสียไปเพราะถ้าเงินมันเสียทุกอย่างจบข่าวนะครับ มันมีอยู่อย่างจำกัด พอมันมีอยู่อย่างจำกัดแล้วคุณตัดสินใจผิดพลาดแล้วคุณเพิ่งมาดูรายการผมย้อนหลังหลังจากที่มันลงทุนไปแล้วเนี่ยโอ้โห บุญภาวาสนาไม่ส่งถึงกันจริงๆดังนั้นเมื่อคุณเจอรายการหรือว่าคลิปนี้แล้วจงปักหมุด Subscribe กดระฆังติดไว้เลย เพื่อเป็นแนวทางในการเตือน ถึงเรื่องราวต่างๆในการใช้ชีวิตของคุณในแต่ละเดือน เพื่อ ให้มันมีความปลอดภัยมากขึ้น แต่ไม่ใช่การที่ท่านต้องไปเชื่อผมทั้งหมดแต่มันอยู่ในเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างในแต่ละมุมที่ผมพยายามที่จะเจาะลึกลงไป ให้กับคนที่เกิดในราศีกรกฎ ให้เขาเรียกว่าถึงทุกซอกทุกมุมให้ได้นะฮะอาจจะไม่ทั้งหมดหรอกครับเพราะว่ามันเยอะนะมันหลายเพศหลายวัยบางคนก็เพิ่งเรียนอยู่ไงเออกรกฎเพิ่งเกิดยังก็มีนะฮะนอนอยู่โรงพยาบาลก็ยังมีกำลังป่วยอยู่ก็มีนะฮะก็ต้องไปติดตามกันต่อแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับอะไรที่มันเด่นๆขึ้นมาของคนที่เกิดในราศีกรกฎมันจะบอกผ่านรายการนี้ไปและอีกแน่นอนนะครับว่าให้ระวังหรือป้องกันจะมีคนมาขอยืมเงิน นะฮะอาจจะได้รับการเดือดร้อนนะครับจากคนรักคนสนิทหรือญาติพี่น้องมาเบียดเบียนด้านการเงินแน่นอนว่ากูกับบ่มี มายืมโลดนะฮะแต่อย่า เข้าสู่สถานการณ์ใจอ่อนนะฮะเพราะอย่าลืมนะความเป็นกรกฎและมีส่วนผสมอื่นที่มันมีความใจอ่อนอยู่โดยเฉพาะคนวันจันทร์เนี่ยต้องระวังให้มากเพราะคุณเป็นคนที่ปฏิเสธคนบ่เป็นอ่ามายืมคนเกิดวันจันทร์ราศีกรกฎเนี่ยปฏิเสธไม่เป็นทุกกรณี ไม่มีก็ยังต้องพยายามเนี่ยโอ้โหไอ้นี่ไม่ไหวแล้วก็คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยมักขี้ใจอ่อนสงสารคนชอบช่วยเหลือคนเนี่ยมันจะเป็นทุกข์เป็นภัยกับตัวเองได้ฉะนั้นในช่วงของเดือนกันยายนคนที่เกิดราศีกรกฎต้องระมัดระวังใจแข็งให้มากถ้ามีใครมาขอหยิบยืมเงินของคุณนะโดยเฉพาะคนที่อายุมากกว่าคุณจะมาสร้างความเดือดร้อนให้คุณทุกอกทุกใจ วันนี้อาจจะไม่มีอะไรแต่เมื่อถึงเวลาคืนนั่นแหละครับ คุณจะอ้าปากไม่ออกเลยเพราะคุณพลาดไปแล้วนะครับตรงนี้ต้องระวังและแน่นอนนะครับว่าถ้าคุณเดือดร้อนทางด้านของการเงินเดือนนี้ก็ไม่ได้โหดร้ายมากมายนัก คุณยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ยังพอพึ่งพาอาศัยได้นะก็สามารถไปขอความช่วยเหลือได้แต่ไม่ค่อยมากนะอ่าต้องบอกว่าไม่ค่อยมากอาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งสมมติว่าตั้งใจอยากจะยืมสักหนึ่งร้อยบาทคุณอาจจะได้ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ บาทนะฮะจะอยู่ในเกณฑ์นี้ไม่ถึงครึ่งนะก็คือพอ พอแก้ปัญหาไปได้ถ้าคุณเดือดร้อนในเรื่องราวของการเงินอยู่แต่แน่นอนว่าอาชีพที่เด่นที่สุด ที่จะพอมีเงินมีทองหาเงินหาทองได้คืออาชีพที่ใช้ความสามารถตัวเองเป็นหลักอะไรก็ได้นะที่คุณใช้ความสามารถตัวเองโดยเพียวๆนะที่ไม่ได้อยู่ในกรอบของบริษัทไม่ได้ขายเวลาให้เขาพวกที่ทำงานอิสระขายความรู้ขายความสามารถพวกงานออกบงออกแบบอย่างเงี้ยเออหรืองานที่มันเกี่ยวกับ อะไรนะพวกแกะสลักเหรอเออหรืองานซ่อมงานอะไรที่มันต้องต้องทำเองอะ งานลักษณะแบบนี้จะเอาตัวรอดได้ค่อนข้างดีการเงินจะถือว่าโอเคนะแต่ส่วนที่เป็นพนักงานเงินเดือนหรือใครคิดจะลงทุนทางด้านการเงินต้องระมัดระวังให้มากในช่วงของเดือนกันยายนนะครับนี่คือเรื่องราวโดยหลักๆนะสำหรับคนที่เกิดในราศีกรกฎ นะฮะ มันมีเหตุ มันก็ต้องระวังในเหตุ ถามว่าเหตุมันต้องเกิดทั้งหมดไหมมันก็ไม่แล้วแต่ว่าในช่วงจังหวะเดือนนี้ วิบากกรรมหรือต้นทุนของกรรมเก่า ของแต่ละท่านแต่ละคนมีมากมีน้อยต่างกันอย่างไร บางคนมีมาก มันก็มีโอกาสที่จะมาถึงได้เร็วและมีโอกาสที่จะเจ็บหนักได้ง่ายนะครับเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรตามทันส่วนใครที่ระหว่างทางตั้งแต่เกิดมาจนถึงทุกวันนี้ยังสร้างบุญสร้างบารมีสร้างเกราะคุ้มกันให้กับชีวิตของตัวเองนะมันก็อาจจะเจอน้อยลงไปหน่อยถ้ามันอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่คับขันและต้องเจอกับปัญหานะครับนี่คือเรื่องราวของการเงินสำหรับคนที่เกิดในราศีกรกฎก็หวังว่านะครับน่าจะเป็นแนวทางที่ดีนะฮะให้คุณได้พิจารณาแล้วก็วางแผนในการใช้เงินให้มากสิ่งที่สำคัญครับความจริงคือต้องเรียนรู้และพัฒนา หาจุดโฟกัสที่ชัดเจน ว่าจะหาเงินแบบไหนถ้าแบบนี้มันยังไม่ดีมันยังไม่ใช่ก็ต้องหาวิธีการเพิ่มเติมเข้าไปใหม่นะอยากจะรู้ว่าวันนี้สิ่งที่ใช่เออสิ่งที่ทำอยู่มันใช่หรือเปล่า มันพอจะรวยได้ไหมก็ย้อนมองกลับไปอีกประมาณสัก สามสี่ ปีนะครับ ถ้าคุณยังทำเหมือนที่เคยผ่านมาเหมือน สามสี่ ปียังไงอีก สามสี่ ปีข้างหน้าก็ยังไม่ดีกว่าปัจจุบันแน่นอนดังนั้นต้องคิดและก็วางแผนอยู่ตลอดเวลา คนเราทุกคนมีเวลาน้อยนักครับ ตื่นขึ้นมานะฮะยังไม่ได้คิดจะทำอะไรเลยค่ำซะแล้วนะทุกวันนี้มันค่ำเร็วนะนะครับในความรู้สึกของผมมันไม่เหมือนสมัยเด็กๆตอนเด็กหน่อยนี่โอ้ยนะฮะกว่าสิค่ำ <laughs> ไปโรงเรียนแต่เช้าย่ำแล้วสิเลิกเรียนมาสัตว์มันเหมือนกับว่าชีวิตมันไม่ได้มีภาระเยอะแต่พอเริ่มมีภาระนู่นนี่นั่นเข้ามา โอ้โหมันค่ำเร็วๆเวลามันเดินเร็วแป๊บๆสิ้นเดือนแล้วดังนั้นเป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่เกิดในราศีกรกฎต้องบริหารจัดการด้านการเงินให้มันรอบคอบและต้องดีที่สุดคิดจะลงทุนก็ ให้พิจารณาให้ดีเบรกไว้ก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยโอกาสผิดพลาดมันจะค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะครับอ่ะก็เป็นกำลังอกกำลังใจให้นะครับสำหรับ คนที่เกิดในราศีกรกฎผ่านไปครับสองเรื่องราวการเงินการงานและมาตามดูเรื่องราวของความรักจะเกี่ยวข้องกับการงานการเงินและส่งผลกระทบต่อกันหรือเปล่านะครับกับรายการเส้นทางดวงผมอาจารย์พัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรในช่วงการตรวจดวงชะตาฉบับแบบสิบสองราศีเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อกับเรื่องราวของความรัก สำหรับช่วงนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
ทำไมขายของไม่ค่อยดี ทำไมลูกค้าไม่ค่อยมี ปีนี้ดวงดีหรือไม่ควรลงทุนไหมจังหวะชีวิตในปีนี้ควรทำอะไรดีปรึกษาเส้นทางชีวิตของคุณวันนี้กับอาจารย์พัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ไพ่พยากรณ์เลขศาสตร์เบอร์โทรศัพท์ชื่อสกุลมงคลและศาสตร์ฮวงจุ้ยตามหลักวิชาฮวงจุ้ยโบราณฮวงจุ้ยประยุกต์ที่ใช้ในการตรวจหาจุดบกพร่องของชีวิตท่านและคำแนะนำในการแก้ไขอย่างไรให้ชีวิตพลิกกลับมาดีได้โทรนัดตรวจฮวงจุ้ยบ้านฮวงจุ้ยธุรกิจหรือนัดตรวจดวงชะตาเพื่อปรับแก้ชีวิตของท่านโทร ศูนย์ หก สอง หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ หก สอง หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า เก้า เส้นทางชีวิตเราลิขิตเองได้เชื่อสิ